สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าคปท.ชี้การเมืองหลังปีใหม่ ร้อนแรง ทักษิณพ้นโทษชนวนระเบิดเวลาลูกใหม่จะเกิดขึ้น เนื้อหาใจความนะครับนายพิชิตชัยมงคลซึ่งเป็นแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.พิชิตได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดย ให้หัวข้อว่าวิกฤตการเมือง เนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะครับ การเมืองเนี่ยกำลังจะเข้มข้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทักษิณชินวัตรจะพ้นโทษหรือได้รับการพักโทษ ถ้าถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับการปรับคณะรัฐมนตรีน่าจะเกิดขึ้นและแพทองธารก็น่าจะขยับขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลเศรษฐา2เนี่ยคือทำยังไงให้ยิ่งลักษณ์กลับประเทศแบบไม่ต้องติดคุก เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับพรบปลองดองเนี่ยจะถูกโยนลงมาให้ประชาชนได้ถกเถียงกันภายใต้สโลแกนที่ว่าเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าประเทศไทยที่ทักษิณยิ่งลักษณ์มีแต่ได้ การเมืองหลังจากที่ทักษิณพ้นโทษโดยที่ไม่ได้นอนเรือนจำแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นชนวนระเบิด ตัวใหม่ ที่ถูกความปลองดองเนี่ยปิดเอาไว้แต่ชนวนระเบิดมันยังไม่ดับนะครับ มีแต่จะเผาไหม้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้จับตามองการเมืองหลังปีใหม่ให้ดีก็แล้วกันนะครับว่าอาจจะร้อนแรงมากกว่าณวันนี้นะครับ